ส่งงานครับ Vios Gen สอง เกียร์ออโต้นะครับ ล้อ สิบห้า โอ้คันนี้ของเล่นเยอะครับ อ่า ก่อนหน้าเคยจูนกันแล้วนะครับ จูนกันเป็นปีแล้วนะ อ่า วันนี้เข้ามาจูนเก็บครับ อัพของซิ่งมาเพียบเลย นะฮะ ก็มีกองเปลือยนะครับเป็นกองกองเปลือยตัวสั้นนะครับ แล้วก็ มีเปลี่ยนใบท่อมาใหม่นะครับ คันนี้เป็นหัวฉีด น่าจะเป็นหัวฉีดแดงนะ ก็ น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ โอ้ ยากเนาะ <laughs> วางยากจัง โอเค ก็ จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้แล้วนะครับ กับหัวฉีดตัวนี้นะ โตโยต้า ค่อนข้างได้เปรียบ Honda หัวฉีดใหญ่ยังลดน้ำมันได้พอสมควรเลย นะฮะ ก็ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband นะครับ ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะ ถ้าไม่มีก็มโนโจมโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ ก็จูนสดจูนถนนจริงนะครับ ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน จูนเสร็จก็ส่งงานกับลูกค้านะครับ โอ้โห มา เปิดแอร์ เกียร์ดี นะครับ มา ไม่ถนัดเลย <laughs> มาดูอัตราเร่งกัน นะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวขอพี่มอไซค์ไปก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับหัวฉีดโต มีกองเปลือยด้วย โอ้ ช้ากันไปใหญ่แล้ว อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ อืม ก็ สำหรับสายโตโยต้าครับ Vios Yaris Altis Camry นะครับ จูนได้นะครับ Vios Gen สอง Gen สาม นะครับ Gen สี่ ไม่มีไฟล์ครับทำให้ไม่ได้ Yaris หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง ตัวแรกครับ ตัว เอ็ม ซี ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นทำให้ไม่ได้ครับ ไม่มีไฟล์นะครับ Camry Gen สอง Gen สาม นะฮะทำได้ครับ Altis เอ ซี วี เอ้ย ไม่ใช่ Camry Altis Gen สอง Gen สาม ทำได้ครับ Camry เอ ซี วี สี่ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ทำได้หมดครับ แล้วพี่เขาต้องการอะไรครับเนี่ย เขา อ๋องง งง งงในงง นะฮะ สำหรับ สายโตโยต้าก็ตามที่บอกเลยครับทำได้หมดนะฮะ นอกนั้นก็ <laughs> ทำให้ไม่ได้นะครับ อ๋อพอจะไปก็รถมาอีก มาเรามาดูอัตราเร่งกันนะครับ เกียร์ดีนะ เปิดแอร์นะ ไป ส่วนหัวน้ำมันท่วมหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็สบายแล้ว เป็นไง ต่อเกียร์ไม่ห้อยเลยนะฮะ ต่อเกียร์ smooth ด้วยนะ ไม่ห้อยไม่ห้อยแบบเดิม แบบค่าโรงงานนะครับ อันนี้ปรับให้ได้หมดนะ เพราะว่า โตโยต้านะครับ ค่อนข้างที่จะหนาอยู่แล้วนะครับ หมายถึงที่เขาจูนมาค่าโรงงานนะฮะ ยิ่งเปลี่ยนหัวฉีดโตก็ยิ่งวิ่งไม่ออกนะครับ ปรับจูนดีกว่าง่ายกว่าเยอะนะครับ อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Vios Gen สองนะฮะ คันนี้ล้อ สิบห้า นะครับ หัวฉีดหัวฉีดแดง อ่ะ น้ำมัน e ยี่สิบ มีกองเปลือยด้วย เป็นกองสั้นนะครับ หัวเห็ด แล้วก็ปลายท่อใบหนึ่ง ดูครับว่าแตกต่างจากรถท่านยังไงนะฮะ อะไรที่แตกต่างไปบ้างนะครับ ก็ สำหรับ พีจูนะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ โตโยต้าสายเบนซิน Vios Yaris Altis Camry ตามที่ผมบอกต้นคลิปทำได้หมดครับ รุ่นอื่นสอบถามมาก่อนนะฮะ แล้วก็สำหรับ Honda เอ็น เอ ลิ้นไฟฟ้านะครับ สามพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ Honda Turbo โรงงานยังไม่ได้รับนะฮะ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลทักมาถามกันก่อนนะครับ ผมบวกค่าเดินทางไม่แพงนะฮะ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม ครับ อยู่หน้าปากซอยเลยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ ติดถนนใหญ่ ให้บริการ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะฮะกรองอากาศหัวเทียนจูนกล่องนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งคือที่ลำลูกกาคลองเจ็ดครับ ที่นี่ผมรับทำที่หน้าบ้านผมนะฮะ รับเฉพาะงานจูนเท่านั้นนะครับ งานอื่น service maintenance ทั่วไปผมไม่ได้รับนะ อ่ะ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้ง สาม ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จู Remap Honda เจอทั้ง สาม ช่องทางเลยนะครับ ก็วันนี้ส่งงานครับ คันนี้เป็นจูนเก็บจูนฟรีนะ อ่า Vios Gen สอง นะครับ ล้อ สิบห้า น้ำมัน e ยี่สิบ อัพกองเปลือยมา แล้วก็ปลายท่อใบหนึ่งครับ โอเค ขอบคุณครับ